ไฟฉายมือถืออีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากครับของ LED Lenser ก็คือ M เจ็ด R X นะครับ ซีรีส์ M ของ LED Lenser เนี่ยเป็นไฟฉายพรีเมียมนะครับ M ก็ย่อมาจาก Microprocessor นะครับ ไฟฉายในซีรีส์นี้จะมี Microprocessor แล้วก็เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอส แอล ที หรือ Smart Light Technology มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า Smart Light Technology คืออะไร M เจ็ด R X ตัวนี้นะครับ มีความสว่างถึง หกร้อย ลูเมนนะครับ ส่องสว่างได้ไกลถึง สองร้อยสามสิบห้า เมตร ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับ เหมาะมากที่จะเป็นไฟฉายใช้งานทั่วไปที่มีความแรงสว่างมากๆนะครับ เฝ้าบ้าน หรือว่าเป็นไฟฉาย Tactical ที่ใช้ประกอบกับปืน นอกจากความสว่างถึง หกร้อย ลูเมนแล้วนะครับ จุดเด่นของ LED Lenser เกือบทุกรุ่น ก็คือการที่ใช้เลนส์ควบคุมความกว้างของของแสงสว่างนะครับ สามารถจะใช้แสงออกมาได้กว้างอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เห็นพื้นที่โดยรอบกว้างๆนะครับ หรือสามารถจะให้แสงพุ่งเป็นแนวตรงเข้าไป เพื่อจะให้ส่องได้ระยะไกลนะครับ เทคโนโลยี เอส แอล ที ใน M เจ็ด R X เนี่ยทำให้มันสามารถจะเลือกโหมดของการทำงานได้ สาม แบบด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือเรียกว่า professional mode นะครับ professional mode เนี่ยเริ่มต้นกดครั้งแรก ไฟฉายจะส่องสว่างเต็มที่นะครับ ถ้าเรากดเบาๆอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ซึ่งถ้าเรากดค้างไว้ก็สามารถจะปรับนะครับ แสงให้สว่างขึ้นตามลำดับได้นะครับ ถ้าเรากดเบาๆอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไฟกระพริบค่อนข้างถี่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณแบบ เอส โอ เอส นะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ อย่างนี้นะครับ สั้นสั้นสั้นยาวยาวยาวสั้นสั้นสั้นนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น strobe ความถี่สูงนะครับสำหรับใช้งาน tactical เพราะว่าการใช้ strobe ความถี่สูงเนี่ยทฤษฎีก็คือบอกว่าฝ่ายที่ถูกส่องจะมีอาการมึนงงนะครับ นี่คือ professional mode แต่คราวนี้บางคนต้องการใช้งานง่ายๆ อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ต้องการมีโหมดอะไรมากมายนะครับ เราสามารถจะปรับโหมดไปเรียกว่าโหมด easy ได้นะครับ การปรับโหมดเนี่ยใช้วิธีอย่างนี้ครับ เราจะกดที่ท้ายของไฟฉายเนี่ยเบาๆติดกัน สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็กดเปิด หลังจากกด สี่ ครั้งแล้วก็กดเปิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เมื่อเรากดเปิดแล้ว ไฟฉายจะกระพริบ เราดูว่ามันกระพริบกี่ครั้งนะครับ ถ้ากระพริบหนึ่งครั้งก็เป็นโหมด professional ถ้ากระพริบสองครั้งก็เป็นโหมด easy นะครับ โหมด easy คืออะไร เปิดขึ้นมาเป็นสว่างสุด กดอีกทีเป็นหรี่ กดอีกทีเป็นสว่างสุด ก็คือมีสองโหมดเท่านั้นเองนะครับนะครับโหมดโหมดเบาเนี่ยสามารถจะ dim ได้เหมือนเดิม แต่ไม่มีไฟกระพริบ ไม่มี เอส โอ เอส ไม่มี strobe ให้สับสนวุ่นวาย นี่คือโหมด Easy นะครับ ผมเองผมก็อาจจะใช้อันนี้เป็นหลัก อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดที่เรียกว่า Tactical นะครับ การปรับโหมดกด หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดค้าง เห็นไหมครับ กระพริบ สาม ครั้งนะครับ โหมด Tactical คืออะไร กดครั้งแรกสว่าง กดอีกทีเป็น strobe ความเร็วสูงนะครับ ซึ่งก็เหมาะมากสำหรับการใช้งาน Tactical ประกอบการยิงปืนนะครับ ใช้กับการประกอบการยิงปืนเป็นยังไง ผมอาจจะสาธิตให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ไฟฉายตัวนี้ M เจ็ด R X เนี่ยขนาดกำลังเหมาะเลยที่จะใช้ประกอบกับปืนนะครับ เราสามารถจะจับคู่เข้ากับปืนนะครับ กดสว่างสุดนะครับ หาเป้าหมาย เพราะว่าไฟฉายอยู่ในมุมกว้างนะครับ เราสามารถจะใช้มือข้างเดียวเนี่ยที่จับไฟฉายเนี่ยซูมเข้าไป ถ้าเกิดเราเจอเป้าหมายภัยคุกคาม เราสามารถจะปรับมุมของไฟฉายให้แคบลงไปได้นะครับ ไปหาจุดเป้าหมาย เราแตะไฟอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น strobe ความเร็วสูงนะครับ เราสามารถจะบริหารไฟฉายตัวนี้ประกอบกับปืนโดยใช้มือข้างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะการปรับโหมด หรือว่าปรับความกว้างของมุมแสงนะครับ M เจ็ด R X เนี่ยเป็นไฟฉายที่สามารถจะ recharge หรือชาร์จไฟได้นะครับระบบชาร์จไฟของ L E D Lenser เนี่ยชื่อว่า Floating Charge Systems นะครับ เป็นระบบที่ดีมากๆนะครับ ใครใช้จะต้องติดใจ เพราะว่าตัวแท่นชาร์จเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เพียงแต่เอาไฟฉายมาแตะก็จะดูดติดนะครับ ตัวนี้ชาร์จจาก ยู เอส บี นะครับ ซึ่งก็อาจจะชาร์จจาก power bank จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะมี indicator บอก ถ้าเป็นสีแดงแปลว่ายังชาร์จไม่เต็ม ถ้าเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าจะไม่ชาร์จจาก power bank หรือว่าคอมพิวเตอร์ในชุดก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ที่เราสามารถจะเสียบปลั๊กชาร์จเข้ากับไฟบ้านชาร์จเข้ากับไฟบ้าน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแท่น mounting มาให้ แท่น mounting เนี่ยเราสามารถจะติดกับข้างฝานะครับ เอาเจ้า float floating charge system เนี่ยมาเกี่ยวล็อกเข้าไปยึดติดกับข้างฝา เวลาเราไม่ได้ใช้ไฟฉายกลับมาถึงบ้าน ต้องการชาร์จไฟก็เพียงแต่ไปปล่อย ให้แม่เหล็กดูด นะครับ มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน้าบ้านอยากจะไปส่องดู หรือว่าจะหยิบไฟฉายไปใช้นอกบ้าน ก็เพียงแต่หยิบออกไปได้เลยนะครับ แจ๋วมากครับระบบชาร์จอันนี้ จะเอาไปใช้นอกบ้านชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ยาวนาน ถ้าใช้ในโหมด High เต็มที่ หกร้อย ลูเมนเนี่ยเปิดได้ต่อเนื่องถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ถ้าในโหมดในโหมด Low ก็ใช้ได้ถึง แปด ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งนานมากนะครับสำหรับไฟฉายอย่างนี้ M7RX เนี่ยเป็นไฟฉาย ขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ขนาดกำลังเหมาะนะครับ มีคลิปเข็มขัดไปให้ด้วยมาให้ด้วยนะครับน่าจะพกติดตัวได้ เป็นไฟฉายขนาดกลางที่น่าใช้มากตัวหนึ่งนะครับ ความสว่างเหลือเฟือ หกร้อย ลูเมน ประกอบเข้ากับเลนส์ของ LED Lenser ส่องได้ไกล สองร้อย กว่าเมตรนะครับ ความความน่าเชื่อถือการใช้งานไว้ใจได้นะครับ เทคโนโลยีแล้วก็คุณภาพของเยอรมัน โหมดต่างๆ มีให้เลือก ตามที่เราต้องการที่เราชอบเซตครั้งเดียว แล้วก็ไม่ต้องไปสับสนวุ่นวายกับการใช้กับการเลือกโหมดต่างๆอีก ก็ใช้งานอย่างที่เราชอบ เหมาะมากครับสำหรับเป็นไฟฉาย ใช้งานทั่วไปเฝ้าบ้าน Tactical ประกอบกับปืน เป็นประสิทธิภาพสูงมากๆตัวหนึ่งสำหรับไฟฉายขนาดนี้ครับ